ทะเลแมกมาลมที่มีความเร็วเหนือเสียง วันที่อากาศร้อนแผดเผา และแทนที่จะมีฝนตก กลับมีก้อนหินตกใส่หัวคุณแทน ช่างเป็นวันที่แย่จริงๆว่าไหม นักดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบซูเปอร์แพลเน็ตดวงใหม่ K2-141b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 200 ปีแสง และมันก็ต้องการชื่อใหม่อย่างจริงจังด้วย <laughs> ดาวเคราะห์นอกระบบเป็นคำพูดสละสลวยในการบอกว่าดาวเคราะห์โคจรรอบดาวฤกษ์ของตัวเองในระบบสุริยะอื่น โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์มีวงโคจรเป็นของตัวเอง แล้วอะไรที่ทำให้ K2 อะไรสักอย่างนั้นน่ากลัวล่ะ ลองนึกภาพโลกสีฟ้าดวงเล็กๆที่สวยงามของเรา ทีนี้ลองนึกว่าจู่ๆภูเขาไฟทั้งหมดในโลกก็ปะทุขึ้นพร้อมกัน และลาวาก็ปกคลุมทั้งมหาสมุทรและทะเล พายุเฮอริเคนที่มีลมแรงเร็วกว่าปกติหลายพันเท่าพัดไปทั่วทุกหนทุกแห่งในทุกๆวันตลอดทั้งวัน และฝนหินก็เริ่มตกลงมาเป็นระยะระยะ หินตกลงมาเหนือหัว โชคดีนะที่มันไม่ได้ตกลงมาบนหัวคุณ <laughs> ดาวเคราะห์ที่น่ากลัวนี้เข้ามาในชีวิตของเราเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษามันอยู่ แล้ววันปกติที่นั่นเป็นอย่างไรหรอ อย่างแรก ลืมเรื่องหายใจไปได้เลย ออกซิเจนตัดสินใจที่จะไม่มายังดาวดวงนี้ ดังนั้นคุณต้องทำให้คุ้นเคยกับโซเดียมซิลิคอนมอนอกไซด์และซิลิคอนไดออกไซด์ ซึ่งมันก็ไม่โอเคอย่างที่คุณคาดคิดไว้นั่นแหละ และนั่นเป็นเพียงแค่เรื่องที่รู้ผิวเผิน ใครจะรู้ล่ะว่ามีสารเคมีอื่นๆแฝงตัวอยู่บ้างไหม และใช่แล้ว ทะเลแมกมา พื้นดาวดวงนี้ปกคลุมไปด้วยหินหนืดหลอมเหลวอย่างที่ตามองเห็น ดาวเคราะห์ลาวาดวงนี้โคจรเข้าใกล้ดาวฤกษ์ของมัน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้พื้นที่ร้อนเหมือนเตาผิง ดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ของเราที่สุดคือดาวพุธและดาวศุกร์ แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้กว่าอีก และสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ดาวเคราะห์ครึ่งหนึ่งอยู่ในช่วงเวลากลางวัน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในช่วงกลางคืน โดยไม่มีเปลี่ยนแปลง มันมีน้ำขึ้นน้ำลงเช่นเดียวกับดวงจันทร์ของเรา ไม่ว่าคุณจะจ้องมองนานแค่ไหน คุณก็จะไม่เห็นอีกด้านของดาว นั่นเป็นเหตุว่าทำไมด้านที่เป็นกลางวันตลอดทั้งวันถึงร้อนระอุและเต็มไปด้วยทะเลแมกมา ในขณะที่อีกด้านหนึ่งอยู่ในสภาพหนาวจัดจนเป็นน้ำแข็งอย่างต่อเนื่อง หากแมกมาไม่เผาคุณ คุณก็ยังมีปัญหาใหญ่อยู่ และขอร้องล่ะ อย่ามองขึ้นไปนะ ฝนหินกำลังตก และถ้าเป็นบนโลก น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นไอน้ำลอยขึ้นกลายเป็นเมฆและเย็นตัวลงมาเป็นฝน แต่สำหรับดาวเคราะห์ที่ถูกไฟลุกนี้ มันเหมือนกับบนโลกทุกประการยกเว้น มันอันตรายสุดๆเลยล่ะ เนื่องจากดาวนี้ร้อนมากจนระเหยเป็นไอและตกลงมาเป็นฝนหิน โอ้ใช่ แล้วอย่าลืมลมเหนือเสียงที่มีความเร็วสูงถึง 5,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองนึกภาพหมวกของคุณปลิวออกจากหัวเร็วกว่าเครื่องบิน 5 เท่าดูสิ ลมที่แรงที่สุดในโลกคือพายุหมุนเขตร้อนโอลิเวียที่ถล่มออสเตรเลียซึ่งพัดด้วยความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองนึกภาพลมที่แรงกว่านั้น 12 เท่าดูสิ ในด้านที่ร้อนระอุทั้งวัน คุณกำลังมองไปที่ความร้อน 2,700 องศาเซลเซียส สำหรับความร้อนที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนผิวโลกคือ 60 องศาเซลเซียส ซึ่งเกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเข้าใกล้อุณหภูมินี้ในทะเลทรายซาฮารา แต่ความร้อนเท่านี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้หินระเหยได้ ถ้าคุณโตมาใกล้กับทะเลทราย คุณคงจะรู้ว่าที่นี่ทั้งแห้งและร้อนแค่ไหน แต่คุณรู้ไหมว่าที่ทะเลทรายก็สามารถมีอุณหภูมิเยือกแข็งได้ ทะเลทรายตามความหมายของชื่อคือพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีฝนตกน้อยหรือไม่มีเลย นั่นหมายความว่าไม่มีไอน้ำที่จะรักษาไม่ให้อุณหภูมิพุ่งปรี๊ดได้ ในเวลากลางวันดวงอาทิตย์แผดเผาทะเลทรายประหนึ่งเตาอบ แต่เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน ความร้อนจะเก็บกระเป๋ามุ่งหน้ากลับบ้าน และทำให้มันหนาวมาก ทะเลทรายบางแห่งมีอุณหภูมิถึง-40 องศาเซลเซียสในตอนกลางคืนด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะ ถ้าหนาวขนาดนี้ ทะเลทรายไม่มีหิมะหรอ ทะเลทรายบางแห่งมีหิมะตกเล็กน้อยกระจายไปทั่ว แต่เนื่องจากไม่มีไอน้ำจึงไม่สามารถมีหิมะได้มากมายนัก มันจึงกลายเป็นแค่ค่ำคืนของซาฮาราที่แห้งและหนาวเย็นเท่านั้น ตอนนี้ทะเลทรายซาฮาราไม่ใช่ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่มันคือแอนตาร์กติกาที่มีพื้นที่แห้งเป็นน้ำแข็ง 13 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งที่นั่นแทบจะไม่มีผู้คนและฝูงแพนกวินที่น่ารักอาศัยอยู่ และโดยหลักการแล้วแพนกวินจะอาศัยอยู่ในทะเลทรายล่ะ กลับไปที่ดาวเคราะห์ลูกไฟนี่กัน คราวนี้มาดูด้านกลางคืนกันบ้าง มันมีความมืดอย่างไม่มีวันสิ้นสุด และเย็นจัดประมาณ-200 องศาเซลเซียส และหากมีลมเหนือเสียงด้วยแล้ว ที่ไหนบนโลกที่หนาวที่สุดล่ะ ที่นั่นก็คือศูนย์วิจัยในแอนตาร์กติกาที่มีอุณหภูมิ-90 องศาเซลเซียส และดาวเคราะห์นอกระบบสุดร้อนแรงนี้จะเย็นเทียบเท่ากับดาวเพื่อนบ้านของเราได้ไหม ก็นะ ดาวอังคารก็ไม่น่าอยู่เช่นกัน มันคือดาวเคราะห์สีแดง ดังนั้นคุณจึงคิดว่ามันร้อนเกือบตลอดเวลา แต่โดยปกติแล้วมันหนาวจัดซึ่งต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอีก หากคุณกำลังวางแผนที่จะไปเที่ยวดาวอังคารในช่วงวันหยุด คุณสามารถทิ้งร่มไว้ที่บ้านได้ มันไม่มีฝนตกเป็นหินหรอก และจริงๆแล้วมันไม่มีฝนตกที่นั่นมาหลายล้านปีแล้วล่ะ อย่างน้อยดาวอังคารก็มีกลางวันและกลางคืน ซึ่งในแง่อื่นๆก็คล้ายกับโลกของเรา เส้นศูนย์สูตรของดาวอังคารร้อนจัดและค่อนข้างหนาวที่ขั้วโลกเหนือและใต้ เช่นเดียวกับโลก นักวิทยาศาสตร์ถึงขนาดค้นพบน้ำแข็งแห้งเก่าๆอยู่ที่นั่นเลยล่ะ ดาวเคราะห์ทั้งดวงถูกปกคลุมไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยมีไนโตรเจนกระจายอยู่โดยรอบ นักวิทยาศาสตร์ถึงกับรายงานว่ามีพายุหิมะที่รุนแรงบนดาวอังคาร แต่เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์จึงไม่มีพายุหิมะทั่วไป มันเหมือนกับพายุน้ำแข็งแห้งซะมากกว่า และมันก็เป็นสสารชนิดเดียวกับที่ใส่ในเครื่องทำหมอก และดาวอังคารก็ไม่ได้เป็นดาวเคราะห์เดียวที่มีภูมิอากาศแปลกประหลาดแบบนี้ ดาวพฤหัสบดีที่มีชื่อเสียงในเรื่องพายุขนาดยักษ์ ซึ่งไม่เหมือนกับที่เรารู้จักบนโลกนี้ เพราะมันเป็นพายุที่กินเวลานานหลายศตวรรษ จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดีเป็นพายุอายุ 400 ปี และคุณก็สามารถใส่โลกในนั้นได้ถึง 4 ใบ มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว แต่ความรุนแรงก็ไม่ใกล้กับพายุบนดาว K2 เลย ผมว่าดาว K2 มันน่ากลัวมากๆเลยล่ะ ดาวศุกร์ก็มีฝนตกชุกเช่นเดียวกัน มันไม่ได้เป็นฝนหิน แต่แย่กว่านั้น เพราะมันคือฝนกรดซัลฟิริก ซึ่งมันสามารถทำให้ผิวคุณไหม้อย่างรุนแรง และทำให้ร่มของคุณเป็นรูได้ ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์นั้นเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนตาข่ายดักรังสีของดวงอาทิตย์ และมันก็ร้อนสุดๆ แต่มันก็ไม่มีทะเลแมกมาหรอกนะ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด และไม่มีชั้นบรรยากาศด้วย ซึ่งหมายความว่ามันไม่มีเมฆพายุ เมฆฝน ลม และอะไรก็ตาม ดาวพุธเป็นเหมือนทะเลทรายบนโลก ไม่มีไอน้ำและไม่มีฝน ทำให้อุณหภูมิสูงลิ่วในตอนกลางวัน และลดฮวบลงในตอนกลางคืน ดาวเคราะห์นอกระบบ K2 เป็นเหมือนทุกส่วนที่รุนแรงที่สุดในระบบสุริยะของเรา รวมเป็นดาวเคราะห์ที่น่ากลัวดวงเดียว แต่เราก็ยังไม่ไปที่นั่นเร็วๆนี้หรอก เรายังไม่ได้ไปดาวอังคารด้วยซ้ำ มันคือเรื่องของอนาคตอันไกลโพ้น และ 200 ปีแสงก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานเลยทีเดียว หากเรากำลังจะย้ายไปสักที่ในเร็วๆนี้ เราอาจจะต้องตั้งแคมป์บนดวงจันทร์แทน มันไม่มีทะเลแมกมา ไม่มีลมรุนแรง อุณหภูมิกำลังดี แล้วเราจะเริ่มต้นตรงไหนดี เอาล่ะ ประเด็นหลักก็คือ โดรนและหุ่นยนต์ควบคุมระยะไกลกำลังก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นวิธีราคาถูกในการส่งพวกมันไปทำแผนที่ดวงจันทร์ให้เรา ในขณะที่เราอยู่ในโลกอย่างปลอดภัย และหากเราต้องการเริ่มต้นการสำรวจอวกาศจริงๆ เราจำเป็นจะต้องมีฐานอวกาศที่เหมาะสม ซึ่งจะมีที่ไหนดีไปกว่าดวงจันทร์น้อยๆของเราอีกล่ะ แล้วทำไมเราต้องศึกษาดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลเหล่านั้นด้วย เพื่ออะไรกัน ก็นะ ดาวเคราะห์ก็เหมือนคน พวกมันต่างมีอายุต่างกัน และอาศัยอยู่ในที่ที่ต่างกัน ยิ่งเราศึกษาพวกมันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมถึงมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเราอยู่บนโลกนี้ แต่กลับไม่มีเราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์อื่นเลย ผมว่ามันน่าแปลกใจจริงๆนะ เมื่อเราเห็นดาวเคราะห์สุดน่าทึ่งดวงใหม่ เราก็จะได้แนวคิดน่าทึ่งใหม่ๆ และสามารถเปลี่ยนมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แม้แต่การไปอวกาศก็ทำให้เรามีความคิดใหม่ๆด้วย เลนส์กันรอยขีดข่วน อุปกรณ์ดับเพลิงบางชนิด ระบบกรองน้ำ หูฟังไร้สาย เหล็กดัดฟันแบบใส เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กที่คุณใช้ทำความสะอาดเศษต่างๆที่อยู่ระหว่างเบาะรองนั่งของคุณ ทั้งหมดนี้ถูกคิดค้นเพื่อช่วยให้นักบินอวกาศทำงานได้ดีขึ้นในอวกาศ และตอนนี้พวกเขาก็ทำให้ชีวิตของเราในทุกๆวันดีขึ้น บางทีเราอาจจะหาแหล่งพลังงานใหม่ได้สักวัน ซึ่งต้องขอบคุณดาวเคราะห์หรือดวงดาวที่อยู่ไกลออกไป หรือเราอาจจะค้นพบสารประกอบใหม่ที่สามารถทำให้อาคารของเราแข็งแรงขึ้นหรือประหยัดพลังงานมากขึ้นได้